เดี๋ยวนี้แม่จะร้องเพลงให้ออกี้ฟังต่อนะครับลูกจ๋า <laughs> หนาวตักครับใครนี้ใครนี้เดี๋ยวนี้คนหล่อของแม่ หนาวตักนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ร้องให้ออกี้ฟัง ร้องให้ออกี้ฟังกัน นะออกี้ชอบฟังเพลงแม่ร้องใช่ไหมลูก พร้อมยัง พร้อมยังพร้อมแล้วหลับนะเต็มตัวหลับนะ ทะเล งาม ยามดึกดื่น เมื่อคลื่น หลับ แสงเดือน จับ เจิดนภาเวหา หาว ดังเรือ น้อยเคลื่อนคล้อยใต้แสงดาว พรางน้ำพราว ผ่องเพชร เกล็ด นาที ดูสิดู ใคร สอนให้นอนหนุนตัก สุขสันต์ นัก ไม่กลัวน้องจะมองสี หนาวตา หนักจิต ดัชนี หากนาวี อรุโนไทย ไม่กลับคืน ไปไหนแล้วอ่ะมานั่งฟังดีๆเร็วเอากี้มานั่งฟังกับแม่นี่ยังไม่จบเองเลย อ่านั่งฟังดีๆยังไม่จบเพลงเลยลูกเอามาเล่นตรงนี้ ใครครับใครนอนหนุนตักแม่ทุกคืนเลยออกี้หรือเปล่าเนี่ย ดูสิดู ใคร สอนให้นอนหนุนตัก สุขสนนัก ไม่กลัวน้องจะมองสี น้ำตา หนักจิต ดัชนี หากนาวี อรุโณทัย ไม่กลับคืน ใครหนุนตักแม่ทั้งคืนเลยลูกหมานี่ ลูกหมานี่เล่นยูนิคอร์น ไปแล้วค่ะ